สวัสดีครับ มาเจอกับสำราญบ้านนา คือเก่า มื้อนี้มีโอกาสได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินตอนเช้าครับ ออกกะมา ไปซื้อเศษเนื้อมา นี่ เศษเนื้อติดมัน มาแกงอ่อม โอ้โห เศษเนื้อ 120 บาท กินเช้าเย็น เย็น เย็นพรุ่งนี้ด้วยมั้งเนี่ย ไม่เสียเนี่ย เดี๋ยวใส่ตู้ไว้ มื้อนี้มีโอกาสได้เฮ็ดกับข้าวกิน หลังจากหลายมื้อแล้วบ่ได้เฮ็ดกิน แกงอ่อม แกงอ่อมเศษเนื้อติดมัน นี่ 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 แกงอ่อมเศษเนื้อติดมันแซ่บๆ สไตล์เรา อีสานบ้านนา สำราญบ้านนา อันนี้ก็สิเป็นผักเด้อ ผักใส่แกงอ่อม นี่ โอ้ เต็มหม้อเลยแหละวันนี้ โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูกัน เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเสร็จนี่ เดือดแล้ว โอเค โอเคนะครับ มาต่อ ต่อ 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 โอ้ย นี่ หลังจากที่ใส่ผักไปเรียบร้อยแล้ว นี่ผักที่อยู่ในจานนี้ โอ้โห เต็มคาราเบล กินตอนเย็นด้วยเลย แล้วเดี๋ยวเอาไปแบ่งเพื่อนด้วย นี่เป็นไง โอเค โอเค เดี๋ยวมาจัดขึ้นโต๊ะก่อน <coughs> มาต่อ โอเคครับ มาจัดเสิร์ฟขึ้นโต๊ะ โอ้ย ความแซ่บบ่ต้องห่วงเลยเนี่ย มันแซ่บแบบเรา ทีเด็ดก็ต้องมีแจ่ว <coughs> มีแจ่ว ข้าวเหนียวอีก 10 บาท นี่เมนูก็ประมาณนี้ แซ่บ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  กินแล้วก็นอน เดี๋ยวตอนเย็นเราก็ไปเข้ากะเหมือนเดิม โอเคครับ